นี่ครับสวัสดีครับ
เล็บมา เล็บ
นี่ครับสีดอดาว สวัสดีครับอยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่
ซ้ายซ้ายไปซ้ายซ้ายไป ซ้ายซ้ายซ้ายไปซ้ายไป
อ้วนแห้งเลยหน่อยยีติกเนาะนี่ก็ป้าติ๊กครับ
ซ้าย
สวัสดีค่
อ้าว
นี่ก็ลุงกงสุน
ะ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ครับ
เดี๋ยวให้ลดยาแต่ย่ำขึ้นบ่ให้กินให้ย่ำขึ้นให้หกเงาพ่อ
ยำมาขึ้นให้กินแค่
ให้หกเงา
6-7 หัวก็ได้แล้วก็มีหญ้า
ให้กินไรล่ะเดี๋ยวนี้
เพราะว่าอ้วนแห้งเด้
อย่ามันย่อยกินน้ำกันอีก
อ้วน ให้อาดาวให้อาน้อยหายก่อนเขาจังให้มันย่อยต่อกัน แต่อาโย อาน้อย
นี่เนี่ย ตัดต้นทำไมมันกินได้ตัด ต้นไอ้ ล่าง
โอ้เตาล่างเตาล่าง
ปลาไฟเนี่ยสองสามต้น
เตาล่าง
โอ้ยหลายเจ้าพวกผมบ่ปลอดหลายไม่ไหนวะ
ไหลแห้งอยู่ นี่ครับสีดอน้อยครับโอ้สีดอดาวครับผมอ้วนมากอ้วนมากจริงๆครับ
ลอยน้ำ
นี่ครับอ้วนมากๆเลยครับแผลก็หายหมดทุกอย่างแล้วไม่ได้ทำแล้วนอนปาติ๊กเนาะ
เนาะบ่ได้เฮ็ดแล้ว
แผลหายเรียบร้อยแล้วไม่ได้เฮ็ดแล้วล่ะครับแผลก็เรียบร้อยหายสุดอย่างแล้วครับ อีหยังก็หายหมดแล้วอ้วนครับเบิ้งครับบัน คือแผลปิดหมดแล้วครับนี่ครับเบิ้งเด้อครับนี่แผลปิดแล้วหายสนิท เรียบร้อยใส่น่ะมึงไรมึงไรหายแล้วล่ะ
เดี๋ยวแล้ว
หายเศร้าเจ็บแล้ว อ้วนแห้งแท้
โอ้แก้วแตกก็ได้ดาว
ใส่
โอ้ นอนทับแก้วดิว่า
นอนทับ ใส่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แก้วเนี่ยป้าแม่มึง
แม่นบ่เยอะแม่นบ่เยอะเดี๋ยว
แก้วแล้ว
แก้วหื้อยางบักม่วงดอกเนี่ย
ยางมะม่วงหิมพานต์
แม่บ่ แต่มึง
เจ้านี่เนาะยางมะม่วงหิมพานต์มันแม่นแก้ว เพราะยายสุนนี่เฮ็ดให้ข่อยตกใจอีหลีเด้อเจ้า
มันถูนี่เห็นบ่ยางบักม่วงน่ะ
ยางมะม่วงหิมพานต์บ่แม่นแก้วเจ้าเลยเฮ็ดให้ข่อยตกใจ บ่แม่นดอกเสื้อข่อยนี่ยางมะม่วงหิมพานต์
มันเป็นนอนทับแก้วมันคือคักเปิดกระดาษ
บ่ได้นอนดอกมันเป็นมะม่วงหิมพานต์นี่ไอ้ยางมันน่ะมันติดดาไอ้ติดอันนั้นมัน สับปะรดสวยมากนะครับนู่นครับสับปะรดของดาวสวยจริงๆครับต้นใหญ่มาก นะครับสีดอดาวครับผม วันนี้ไม่มีแดดออกนะครับแต่ว่าบรรยากาศเหมือนกับฝนจะตกครึ้มๆดาวก็กินเต็มทีเลยดาวเอ้ยอ้วนแห้งแล้ว
มันเอาเดี๋ยวนี้มัน
เอ้าคือฝนสิตก เนี่ยครับ สีดอดาวครับผม มันอ้วนมากครับอ้วนตัวกลมแล้วครับ ขอบคุณพี่ FC ครับที่ช่วยขอบคุณพี่ FC ใจดีที่ช่วยค่าอาหารของสีดอดาวกับสีดอน้อยทุกอาทิตย์นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ ซื้อ ให้ ค่าสับปะรดนะครับทุกอาทิตย์เลยครับขอบคุณพี่ FC ใจดีครับ นี่ครับสีดอดาวครับอ้วนท้วนสมบูรณ์มากๆครับผม นี่ครับ หางยาวเลยเนาะ
หางน่ะ
เออหาง
อันนี้มันตะเกาบ่ตัดออกเลยน่ะหมู่ใหม่จนมันขึ้นมา
บ่ หางยาวแห้งแล้วสีดอดาวอ้วนแห้งนอนก็ดีเด้นอนมวน นอนสบายมีดินทรายให้นอนอย่างดีครับสีดอดาว นี่ครับมี FC ท่านใจดีเอ็นดูดาวกับน้อยมากครับผม วันนี้ได้ถ่าย ให้ท่าน FC ใจดีทุกคนได้ดูครับว่าสีดอดาวอ้วนท้วนสมบูรณ์มากครับ กินอิ่มนอนหลับสบายครับผม มันก็ยาวแต่เส้นเก่ามันบ่ได้ใจจังได๋จัง
น่าจะเส้นเก่ามันบ่ได้ตัดจาก
อ๋อ
ปีหนึ่งแล้ว
นั่นเด้เลือบพญายศูนย์เลือบกัดนั่นๆๆพญายศูนย์ เลือบกัดสร้างเลือบกัดสร้างเลือบกัดสร้างเลือบตัวเลือบนะ ครับมีแมลงกัดเนาะกัดดาวครับผม อู้สองตัวบ่
ตายไป
อู้คือตัวใหญ่เถอะวะ
วันไง อู้ยตะปูมัน
อื้อ
ตะปูงอ
ตัวบ่ยางใหญ่เลยตัวเหลือบครับชอบเหลือบตัวใหญ่ๆครับที่ชอบกัดช้างครับ
ดาวเทียบป่ะ
เสียบแล้วเนาะกวบกาบกวบกาบอย่างเสียบเลย นี่ครับสีดอดาวครับเดี๋ยวเราจะให้ดูรอบๆสีดอดาว ความอ้วนท้วนสมบูรณ์ของเขา นี่ก็ อ้วนมากยืนกินอย่างสบายใจอย่างอร่อยอร่อยครับผม สีดอดาว ออกไวๆเน่นี่2570นี่งวดได้
ดอกที่กันเลย
ออกงวดได้งวดหนึ่งแน่ให้ FC ท่าน ได้ถือหวยแน่ FC บางคนเขาก็ตามอยู่ได้ดาวเอ้ย ออกไวๆแน่นี่มองไอ้ก้นนะ ออกให้เพิ่นแน่ FC หลายคนตามอยู่ นี่ครับ
อายุบ่เข้าเป็นนายกบ่ออกดอกเลยเขาอุ่น
ดาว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 
ดาว นี่ครับ สีดอดาวครับผม ความเป็นอยู่ของเขานะครับกินต้นสับปะรดอย่างอร่อยอร่อยครับ ต้นใหญ่มาก ตรงขาวๆที่หูเขานั่นก็รอยเขานอนนะครับ นั่นบอกไง มองเขานอน
ไม่ใช่
หัวทั้งสองข้าง
นอนทั้งสองข้างสองข้างเลยนะครับนี่ครับตรงขาขาวๆนั่นก็ตรงเขานอนนะครับ เป็นรอยทรายนอนครับผม นี่ครับ สีดอดาว ดูครับยืนกินอย่างพิงต้นไม้กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ สีดอดาวของเรา ขอบคุณ FC ใจดีทุกท่านเลยครับที่เป็นห่วงสีดอดาวสีดอน้อยครับผม แล้วก็น้องใหม่แฟมิลี่ขอบคุณที่เป็นห่วงลุงกงสุนป้าติ๊ก ขอบคุณมากๆครับ ที่เป็นห่วงขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้กับลุงกงสุนป้าติ๊กสีดอดาวสีดอน้อยแล้วก็น้องใหม่ครับผมขอบคุณมากๆครับ นี่ครับวันนี้พามาหาสีดอดาว แดดไม่ร้อนนะครับวันนี้แต่ว่าเหมือนฝนจะตกครับพายุยังเข้าอยู่
ไล่ขนาด
เดี๋ยววันผมฝนผมเหมือนเนี่ย
ครับ เราไปดูใกล้ๆ
มีตัวเขามาปาดยังไงเนี่ย
นี่ยัง
เล็บ
ต้องหามีดคมๆแต่งเล็บให้นะ นี่ครับสีดอดาว
นี่ตัวนี้สีกแล้วนี่ มัน
เอาเนาะ
กำลังก็เงือกออกแล้วเลยนะ
ลุงกำลังดูขาให้นะครับ
อู้เล็บมันสิเลิกออกเนี่ย
เล็บฉีกบ่
มันสิออกเลยเลยเนี่ยมองเนี่ย สิรุดเลยเลยเนี่ย
ได้
นี่เห็นบ่เจ้าเห็นมันเป็นห้อยนะบ่เนี่ยนะ
คือพัดเล็บไหมมั้ง
อืม
นี่ อ๋อคล้ายๆกับสิเปลี่ยนเล็บใหม่มั้งเปลี่ยนเล็บ
รุด
ดูเนื้อหนังของดาวนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ ดูหูครับ
หาง อืม อืม
แต่เขาถึงสายตาเขาจะบอดแต่ว่าความฉลาดความจำเขาดีมากนะครับเขาจะเดินไป นะครับ
เป็นตามนั้นน้ำ
อันนี้ ฝั่งขวานะครับอันนี้ฝั่งขวา นี่สีดอดาว วันนี้กินอาหารอร่อยอร่อยมาก ต้นสับปะรดก็สวยต้นใหญ่ วันนี้แดดก็ไม่ค่อยร้อนครับร่มเงาก็ดีครับมีต้น มะม่วงหิมพานต์ให้อยู่ อ่างนั้นไม่หนามบ่นะยายติก
น้ำใส่เพิ่น
บ่
ต้องซื้อมาลง
อ๋อนี่เป็นแคมป์ก่อสร้างเก่านะครับนี่ครับ มี แรงงานเพื่อนบ้านเรามาอยู่ เป็นแคมป์ก่อสร้างเก่า นี่ครับ ความเป็นอยู่ของ สีดอดาว กับลุงกงสุนป้าติ๊ก นี่ครับ สีดอดาวสุดหล่อ พ่อหนุ่มรูปงาม กินอิ่มไหมดาวกินอร่อยไหม นี่ครับ อ้วนมากนะครับตัวกลมดำปึ๊บเลย นะครับสีดอดาว มาอยู่กับคุณลุงกงสุนก็ไม่ลำบากแล้วมี FC ท่านใจดีท่านเอ็นดูสีดอดาวสีดอน้อย ก็ <coughs> สีดอดาวก็ลำบากมาเยอะแล้วก็ให้เขาอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่กับลุงกงสุนป้าติ๊กก็มีความสุขครับ ในบ้านปลายชีวิตของสีดอดาวสีดอน้อยก็ จะได้ไม่ลำบากมี FC ท่านใจดีทุกคนครับช่วยเอ็นดูช่วย เป็นกำลังใจ ช่วยดูแลดาวน้อย ขอให้มีความสุขความเจริญมากๆครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่ด้วยครับผม กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง ติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะครับ อีกไม่กี่เดือนน้องใหม่ก็จะโอ้ย โอ้ย ลืมอีกแล้วขอบ อีกไม่กี่เดือนน้องใหม่ก็จะคลอดลูกแล้วครับผม ก็ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ลืมปิดเสียงครับผม ขอโทษมากๆเลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ